บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 4 ปี 2024 หัวข้อในพระกิตติคุณยอห์น
บทที่ 11 สำหรับวันที่ 14 ธันวาคม ค.ศ. 2024 พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่งและจะทำให้ระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้ว ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 26 ตั้งแต่เวลาที่ยูดาสออกจากห้องชั้นบนจนถึงบริเวณสวนเกสเสมาเน พระเยซูได้ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์เกี่ยวกับการเสด็จจากไปที่ใกล้เข้ามา และการเสด็จกลับมาในภายหลังของพระองค์ พระองค์ยังทรงตรัสถึงความสัมพันธ์ของพระองค์กับพระบิดา และการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สุดท้าย พระองค์ทรงเปิดเผยพระทัยต่อพระบิดาและต่อหน้าเหล่าสาวกของพระองค์ พระองค์ได้ทรงอธิษฐาน ซึ่งเราเองก็ถูกรวมอยู่ในนั้นด้วย นั่นคือคำอธิษฐานของมหาปุโรหิต ยอห์นบทที่ 17 ในบทนี้จะศึกษาถึง พระเยซูและพระบิดา พระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระเยซูและพวกเรา พระเยซูและพระบิดา พระบิดาคือใคร เรามาจากพระบิดาและเข้ามาในโลกแล้ว เราจะจากโลกนี้ไปหาพระบิดาอีก ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 28 ตั้งแต่ในนิรันดร์กาล ทั้งสามบุคคลในพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน พระองค์ทรงร่วมกันสร้างสิ่งที่มีอยู่ ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 1 และ 2 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 3 ทรงสร้างโลกนี้และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลก แต่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และทรงมอบหมายให้เราดูแลทุกสิ่ง ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 26 ถึง 28 หลังจากที่บาปเข้ามาในโลก พระองค์ทรงตัดสินใจรับบทบาทที่แตกต่างกันเพื่อช่วยไถ่เรา พระบุตรทรงถ่อมพระองค์และเชื่อฟังพระบิดา ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 5 ถึง 8 พระบิดาทรงรับบทบาทอะไร ทรงส่งพระบุตรลงมาสิ้นพระชนเพื่อเรา ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 และบทที่ 6 ข้อ 57 ทรงรับบทบาทเป็นผู้พิพากษาและทรงมอบอำนาจนี้แก่พระบุตร ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 22 ทรงชี้นำพันธกิจของพระเยซู ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 32 และบทที่ 14 ข้อ 10 และ 24 ทรงเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดต่อการสอนเรา ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 45 ทรงรับคำอธิษฐานของเราและตอบคำอธิษฐานเหล่านั้น ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 23 ความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูและพระบิดาคืออะไร เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 30 ตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษยชาติถูกทำลายลง พระเจ้าทรงแสวงหาเราอย่างไม่หยุดยั้ง และทรงเรียกเราให้กลับมาหาพระองค์ ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อ 9 และอิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 1 ตลอดมาในประวัติศาสตร์ พระเจ้าทรงถูกเข้าใจผิดและถูกปฏิเสธ แต่เวลานั้นก็มาถึง เมื่อพระองค์ทรงตัดสินใจที่จะบังเกิดเป็นมนุษย์ และทรงดำรงอยู่ท่ามกลางพวกเรา ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 14 พระองค์ทรงต้องการมอบความรอดให้แก่เรา แม้ว่าเราจะไม่ยอมรับก็ตาม ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 10 ถึง 12 พระเยซูทรงแสดงให้เห็นชัดเจนว่า พระองค์ทรงเท่าเทียมกับพระเจ้า ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 30 ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงอยู่ในฐานะพระบุตรของพระบิดาชั่วคราว ชีวิตของพระเยซูเป็นภาพสะท้อนของพระบิดา ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 9 ทุกย่างก้าวที่พระองค์ทรงดำเนินไป พระองค์ทรงทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร หากความคิดและการกระทำของคุณสะท้อนถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเต็มที่ในชีวิตของคุณ จะรู้จักพระบิดาได้อย่างไร ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 18 การรู้จักพระบิดาเทียบเท่ากับชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 3 และหนทางเดียวที่จะรู้จักพระบิดา คือการรู้จักพระเยซูผู้ทรงเปิดเผยพระบิดาแก่เรา ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 18 บทที่ 8 ข้อ 19 และบทที่ 14 ข้อ 7 พระเยซูทรงเป็นตัวแทนของพระบิดาบนโลกนี้ พระองค์ทรงทำตามพระประสงค์ของพระบิดา ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 และบทที่ 6 ข้อ 38 พระบิดาทรงส่งพระองค์มาเพื่อช่วยเราให้รอด รวมทั้งเป็นหนทางที่ให้เราฟื้นขึ้นจากความตายและได้รับชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 40 ความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูคริสต์และพระบิดาที่มีอยู่เป็นแบบใด พระเยซูทรงได้รับคำสอนทั้งหมดจากพระบิดา พระองค์ทรงตรัสสิ่งที่ได้ยินจากพระบิดา การเชื่อในพระองค์เปรียบเสมือนการเชื่อในพระบิดา การอัศจรรย์ของพระองค์มาจากพระบิดา พระองค์ทรงมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับพระบิดาอย่างลึกซึ้ง เราสามารถสัมผัสถึงความสนิทสนมกับพระบิดาได้เหมือนที่พระเยซูทรงมีหรือไม่ ทั้งในโลกนี้และในสวรรค์ พระเยซูและพระวิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ใด แต่เมื่อองค์ผู้ช่วยเสด็จมา ซึ่งเป็นผู้ที่เราจะใช้จากพระบิดามาหาพวกท่าน คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งมาจากพระบิดานั้น พระองค์จะทรงเป็นพยานให้เรา ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 26 ยอห์นแนะนำพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยแสดงให้เราเห็นพระราชกิจที่สำคัญที่สุดของพระองค์นั่นคือ การบังเกิดใหม่ของเรา ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 5 และ 6 บทที่ 1 ข้อ 12 และ 13 บทที่ 6 ข้อ 63 แต่พระราชกิจของพระองค์ไม่ได้มีเพียงเท่านั้น พระเยซูได้ตรัสมากมายเกี่ยวกับงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคำกล่าวครั้งสุดท้ายของพระองค์ และเมื่อพระองค์ตรัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงพระวิญญาณในฐานะพลังหรือกำลัง แต่ในฐานะผู้ปลอบประโลมใจ ผู้ที่เสมอเท่ากับพระเยซูเองซึ่งเป็นบุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 บทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร ทรงสอนเรา ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 26 ทรงเป็นพยานถึงพระเยซู ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 26 ทรงทำให้รู้สึกถึงความบาป ความชอบธรรม และการพิพากษา ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 8 ถึง 11 ทรงนำเราไปสู่ความจริง ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 13 ทรงถวายพระเกียรติแด่พระเยซู ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 14 พระเยซูและพวกเรา พระเยซูทรงขออะไรเพื่อเรา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของพวกเขา ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ในคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงใช้เพื่อสรุปคำกล่าวของพระองค์ ยอห์นบทที่ 17 พระเยซูได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงได้รับอำนาจจากพระบิดาเพื่อประทานชีวิตนิรันดร์ ข้อ 2 และ 3 พระองค์ทรงสำเร็จพระราชกิจที่ได้รับมอบหมายแล้ว ข้อ 4 พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสร้างโลก และจะกลับคืนสู่พระสิริเดิมกับพระบิดา ข้อ 5 พระองค์ทรงเปิดเผยพระบิดาแก่เหล่าสาวกของพระองค์ ข้อ 6-8 หลังจากนั้นพระองค์ทรงเริ่มอธิษฐานเพื่อเหล่าสาวกของพระองค์ และรวมถึงพวกเราทุกคนที่ได้รู้จักและเชื่อในพระองค์ด้วย ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 9 และ 20 พระองค์ทรงขอสิ่งต่อไปนี้ การปกป้องเราจากการคุกคามของโลก ความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างเราและกับพระเจ้า การชำระเราให้บริสุทธิ์ เพราะเราเป็นพยานถึงความรักของพระเจ้าต่อหน้าชาวโลก ขอให้เราได้อยู่กับพระองค์ เพื่อความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในเรา คุณจะสะท้อนความรักของพระเจ้า เช่นเดียวกับที่มีอยู่ระหว่างพระเยซูและพระบิดาในชีวิตของคุณได้อย่างไร พระบิดาไม่สามารถถูกอธิบายได้ด้วยสิ่งของของโลกนี้ พระบิดาทรงเป็นความสมบูรณ์ทั้งหมดของพระเจ้าทั้งสามพระภาคทางร่างกาย และไม่อาจมองเห็นได้ด้วยสายตามนุษย์ พระบุตรทรงเป็นความสมบูรณ์ทั้งหมดของพระเจ้าในรูปแบบที่ปรากฏ พระวจนะของพระเจ้าประกาศให้ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์ของพระองค์ ฮีบรูบทที่ 1 ข้อ 3 ผู้ปลอบประโลมใจที่พระคริสต์ทรงสัญญาว่าจะส่งมาให้ หลังจากพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ทั้งหมดของพระเจ้า โดยแสดงให้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจแห่งพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ แก่ทุกคนที่รับและเชื่อในพระคริสต์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัว มีบุคคลสามพระองค์ในตรีเอกานุภาพแห่งสวรรค์ ในนามของสามฤทธานุภาพยิ่งใหญ่เหล่านี้ คือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ที่รับพระคริสต์ด้วยความเชื่อที่มีชีวิตจะได้รับบัพติศมา และฤทธานุภาพเหล่านี้จะร่วมมือกับบรรดาผู้ที่เชื่อฟังในความพยายามที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า